เดี๋ยวนุชจะพาไปเดินกินขนมและจิบเครื่องดื่มเย็นๆกับ สาม ร้านดังย่านเสาชิงช้าเลี้ยวซ้ายที่ร้านแรกป้านิดปากแดงกาแฟโบราณป้าแกดังใน TikTok บอกเลยปากไม่แดงไม่มีแรงชงราคา สี่สิบ บาททุกเมนูชงกันแบบสดๆเข้มๆทั้งกาแฟชาไทยโอเลี้ยงชาลำเย็นมีให้เลือกทั้งหมด สิบสาม เมนูสังเกตง่ายทั้งร้านป้าแกทำคนเดียวและปากแดงปัดจัดมาชาไทยหวานน้อยเพิ่มนมและ add หน้านมอีกทีถุงใหญ่มากชาไทยเข้มๆบวกนมหอมมันอย่างคุ้ม สี่สิบ บาทป้าแกรับเฉพาะเงินสดเดินต่อมาที่ร้านข้างๆยุ้ยถั่วแปบสดเปิดขายมาแล้วกว่า สามสิบ ปีมากี่ครั้งต้องแวะตลอดถั่วแปบทำสดทีละออเดอร์แป้งเหนียวนุ่มไส้เยอะคลุกมะพร้าวขูดฉ่ำๆโรยน้ำตาลทรายงาดำหน่อยอร่อยเหาะร้านหาง่ายเดินตามกลิ่นไปก็เจอ <laughs> อร่อยจบ เจ็ดชิ้น สี่สิบห้า บาทเพียงแค่เดินข้ามถนนจะเจอเฉาก๊วยตาตั้มเปิดมาร่วม สิบ ปีมี เก้า สาขาเฉาก๊วยมีให้เลือก สอง สูตรแบบหนึบกับแบบนุ่มเป็นเฉาก๊วยโฮมเมดไม่ผสมเจลาตินและไม่ใส่สารกันบูดเก็บได้นาน สามถึงห้า วันส่วนตัวหนูชอบแบบหนึบแวะมาซื้อประจำอร่อยเคี้ยวมันจัดมา สี่ กระปุกแถม หนึ่ง ราคากระปุกละ สามสิบ บาทนอกจากเฉาก๊วยยังมีเครื่องดื่มและขนมให้เลือกทานอีกด้วยวันนี้นุชเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวไปไหว้พระต่อสวัสดีครับ